เพียงคนเดียวในรัชกาลที่ 10 มีชีวิตที่ดีที่สุดทุกปีทุกอย่างเรื่องราวคำทำนายจากพระภิกษุลึกลับเรื่องนี้ก็ได้ทำนายไว้เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 โดยหากย้อนกลับไปล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 มีพระชนมายุเพียง 2 วันเท่านั้นโดยเนื้อหาระบุไว้ว่ามีพระเกจิสายปฏิบัติท่านอหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากมียุคนั้นไม่มีการทำนายไว้ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2495 โดยว่าจะมีพระชายาทั้งหมด 4 พระองค์ถ้าสื่อดีก็ไม่มี 5 เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่บานมีส่วนคนที่ 5 จากมาไวไปไวพระเกจิได้ทำนายได้ดังนี้คนที่ 1 สมชาติที่กำเนิดคนที่ 2 มีบุตรมา ก็แต่วาสนาไม่นำส่งคนที่ 3 มาที่ไหนกลับไปที่นั่นคนที่ 4 คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดินคนที่ 5 ผู้นำสื่อวิทยาลัยจากมาไวไปจนไม่ทันได้ตั้งตัวลำดับที่ 1 ท่านกล่าวว่าสมพรชาติที่กำเนิดเพราะท่านนี้จะเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นานแม้การเวลาจากแปรเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตามจากอยู่ด้วยกันระยะหนึ่งเพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีมาเท่านั้นลำดับที่ 2 ท่านกล่าวว่ามีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำส่งเพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้ง 5 พระองค์แต่จากเดิมกีดกันหลายอย่างและผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตร4คนอันนี้ขอเพิ่มเติมว่าคิดว่าข้อนี้ยังไม่ตรงเพราะมีบุตร5คนลำดับที่ 3 ท่านกล่าวว่ามาที่ไหนกลับไปที่นั่นพระองค์นี้จักมีบุญมากและวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมากแต่ชาติปางก่อนและจะเป็นคนที่พระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุดด้วยผลบุญนั้นจักรีบกลับมาอีกครั้งหรือมิได้กลับมาขึ้นอยู่ตามบุญและวาสนาหากกลับมาแค่เวลาในช่วงหนึ่งเท่านั้นลำดับคู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดินจักเป็นผู้มีบุญและบารมีมากจักได้นั่งแผ่นดินคู่บารมีวาสนาสูงเด่นและจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุ นำสมกับวาสนาราชินีสยามบุญวาสนาจะค่อยเป็นค่อยไปดั่งดอกไม้ผลิแต่มิอาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ถึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืชเพื่อสิริมงคลลำดับที่ 5 ท่านกล่าวว่าผู้นำสืบวิไลจากมาไวไปไวจนนิริพทานตั้งตัวเพราะมิอาจจะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์สำหรับบุคคลที่ 5 อาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะมีแต่วาสนาไม่มีบุญบารมีส่วนลำดับที่ 4 และลำดับที่ 5นั้นท่านอธิบายว่าถ้ามีสื่อดีอาจจะไม่มีค่าเพราะมีแต่วาสนาแต่ไม่มีบุญบารมีและนี่ก็คือคำทำนายของพระเกจิลึกลับท่านหนึ่งที่ได้มีการแชร์อย่างมากมายในโลกออนไลน์ที่เราได้นำมาฝากกันค่ะและถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 62 Facebook ของนายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกก็ได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook เรื่อง เกี่ยวกับคำทำนายเหมือนกันซึ่งทั้งผู้ฟังเคยได้ยินไหมเกี่ยวกับคำทำนายศาลหลักเมืองคุณสงขลา3คนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินซึ่งเนื้อหาใน Facebook ที่คุณไพศาลพืชมงคลที่เคยโพสต์ไว้โดยมีการนำภาพเนื่องในพระราช พิธีบรมราชาภิเษกช่วงหนึ่งมาประกอบข้อความซึ่งภาพนั้นปรากฏพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าเจ้ากรมราชินีขณะที่ข้อความที่โพสต์ก็ได้มีการหยิบยกเอาคำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลามาเปิดเผยไว้ด้วยทั้งหมดจะปลูกไว้ว่าคำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลาเมื่อครั้งตั้งศาลหลักเมืองสงขลาเจ้าพ่อหลักเมืองได้พยากรณ์ไว้เป็นสำคัญเมื่อในอนาคตการจะมีคนสงขลา 3 คนเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดินมาถึงตอนนี้คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงถึง2คนคนสงขลาคนแรกคือเจ้าพระยาเป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและคนถัดมาก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและมีชื่อเสียงหรือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดินจนได้รับความไว้วางพระราชจารทัยเป็นประธานองคมนตรีคงเหลือแต่คนที่3เท่านั้นว่าจะเป็นผู้ใดแต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้นและได้แก่ภาวนาว่าคนสงครามคนที่3จะเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดินตามคำพยากรณ์ของเจ้าพ่อหลักเมืองจะต้องเป็นคนใจจริงด้วยและดีจริงดี วย้อนหลังตั้งศาลหลักเมืองสงครามไม่นานพระบาทสมเด็จพระจูหวนได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะศาลหลักเมืองสงขลาหรือวาระที่เสด็จประพาสภาคใต้และจังหวัดสงขลาจากหนังสือสมเด็จโดยรวมวิทยาคม 24 กันยายน 51 พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสิทธานสิทธิดามดิลาภารดิธรดาสุภาลารพระราชสุติภาและบรมราชินีเป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิทธาสิดานพระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2521 มีพระนามเดิมว่าสุธิดาจิตใจสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิสาธิดานรับราชินีทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเมื่อปีพ.ศ. 2543 ทรงสมภพที่ตำบลบ้านพรุทางไปด่านนอกสะเดาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 มีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวราชากร ณ อยุธยาและอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยสถานขั้นตอนฝักแห่งพระราชวงศ์ภายหลังที่ได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้าองค์ตามกฎหมายโดยมีวันเดียวกันนั้นมีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสและสุดสถาปนาสมเด็จพระราชินีพระที่นั่งอัมพรฐานพระราชวังดุสิตต่อมามีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 วันที่ 4 พฤษภาคมพุทธบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้บริการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จ สุพระนางเจ้าสุธิดาพรรักพระบรมรา